เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จในระยะยาวได้ ทั้งๆที่บางทีก็มีคนที่ดูเก่งกว่า มีพรสวรรค์กว่า แต่กลับไปไม่ถึงไหน เออ มันมีส่วนผสมลับอะไรกันแน่นะ ที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสู้ไม่ถอยจนถึงเส้นชัยได้ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ มีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมว่ามันเห็นภาพมากๆเลยนะ เขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตรนะ ที่แบบใครเร็วสุดชนะ แต่จริงๆแล้วมันคือการวิ่งมาราธอนต่างหาก ที่วัดกันที่ว่าใครจะอึดกว่ากัน ใครจะอดทนวิ่งไปจนถึงเป้าหมายสำคัญสำคัญได้สำเร็จ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วไอ้พลังที่ว่าเนี่ยที่ทำให้เรายังวิ่งอยู่ในลู่มาราธอนไกลๆนี้ได้ มันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มหาคำตอบกันเลย คืออย่างนี้ครับ ความสำเร็จเนี่ย เอาเข้าจริงมันมีเบื้องหลังเป็นความมุ่งมั่นอยู่ สอง ด้านนะ ด้านหนึ่งเนี่ยเอาไว้ใช้กับเป้าหมายสั้นๆ เฉพาะหน้า แต่อีกด้านหนึ่งนี่แหละสำคัญสุดๆเลยสำหรับเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่ในระยะยาวครับ อ่ะลองนึกภาพตามกันนะครับ ไอ้ความมุ่งมั่นระยะสั้นเนี่ย หรือที่เรียกว่า self control มันก็คือการที่เราจดจ่ออ่านหนังสือสอบพรุ่งนี้ให้ผ่านให้ได้ มันเหมือนการชนะศึกเล็ก ๆ ไปทีละศึก แต่ความมุ่งมั่นอีกแบบหนึ่งนะครับ คือพลังที่ทำให้เราพากเพียรเรียนไปเรื่อยๆ ตลอด สี่ ปี จนคว้าปริญญามาได้ ซึ่งอันนี้แหละคือการชนะสงครามทั้งหมดเลย แล้วไอ้เจ้าความมุ่งมั่นระยะยาวที่ว่าเนี่ยนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันเกิดจากการผสมผสานของส่วนประกอบสำคัญ สอง อย่าง ที่พอเอามารวมกันปุ๊บนะ โอ้โห มันจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่แบบมหาศาลเลยทีเดียว ส่วนประกอบแรกเลยก็คือความหลงใหลหรือ passion นั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่ความตื่นเต้นแบบเห่อแป๊บๆแล้วก็หายไปนะครับ แต่มันคือความรักในสิ่งที่ทำแบบลึกซึ้งจริง ๆ มันเหมือนเป็นเข็มทิศที่คอยชี้ทางให้เราตลอดเวลาทำให้ทุกวันเรามีความหมายกับการลงมือทำแล้วก็อยากจะทำมันต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ทันทีก็ตาม มาถึงส่วนที่ สอง ครับ ก็คือความเพียรพยายาม หรือ perseverance นั่นเอง คือถ้า passion เป็นเข็มทิศใช่ไหมครับ ไอ้เจ้า perseverance เนี่ยก็คือเครื่องยนต์ดีๆ นี่เอง ที่พาเราลุยไปข้างหน้าวันแล้ววันเล่า มันคือพลังของการล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ คือการกัดไม่ปล่อย ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหนักแค่ไหน หรือล้มเหลวมากี่ครั้งก็ตาม พอเราเข้าใจ สอง ส่วนประกอบนี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มันมีเรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นอีก คือมีงานวิจัยที่เขาอธิบายเรื่องทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นสูตรคณิตศาสตร์ได้เลยนะ ซึ่งพอเห็นเป็นสูตรแล้วเนี่ยมันให้ข้อมูลเชิงลึกที่แบบทรงพลังมากๆเลยครับ และนี่คือหัวใจของมันเลยครับ จากงานวิจัยของ Angela Duckworth เขาค้นพบว่าความพยายามเนี่ยมันสำคัญเป็น สอง เท่าของพรสวรรค์เลยนะ คือมันถูกนับถึง สอง ครั้งในสมการของความสำเร็จเลยครับ อ่ะ มาดูสมการแรกกัน พรสวรรค์คูณด้วยความพยายามจะเท่ากับทักษะ เห็นไหมครับ มันแปลว่าพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ย มันจะยังไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ ถ้าเราไม่ใส่ความพยายามลงไปฝึกฝนมัน จนกลายเป็นทักษะที่เอาไปใช้ได้จริง และนี่แหละครับที่ทำให้ภาพมันชัดสุดๆ ไปเลย สมการที่ สอง ก็คือทักษะคูณด้วยความพยายามอีกครั้ง ถึงจะเท่ากับความสำเร็จ นั่นหมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่าต่อให้เรามีทักษะที่เก่งมากๆแล้วนะ แต่ถ้าไม่ลงมือทำไม่ใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างผลงานออกมาจริง ๆ จังๆ ทักษะพวกนั้นมันก็จะไม่นำไปสู่ความสำเร็จที่จับต้องได้เลยครับ พอรู้แล้วว่ามันสำคัญขนาดนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงล่ะ และนี่คือข่าวดีเลยครับเอ๊ะคุณสมบัติที่ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฝึกฝนกันได้ นี่คือ ห้า วิธีง่ายๆ ที่เราเอาไปปรับใช้ได้เลยนะ ข้อแรกเลยคือต้องตระหนักถึงเป้าหมายที่ท้าทายอยู่เสมอ สอง คือเรียนรู้จากเรื่องราวที่มันสร้างแรงบันดาลใจ อย่างเรื่องของนักกีฬาที่ไม่ยอมแพ้อะไรอย่างนี้ สาม คือการสร้างบรรยากาศรอบตัวที่สนับสนุนการล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้ สี่ ก็คือใช้คำเปรียบเทียบที่ทำให้เราเห็นภาพชัดๆ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ให้ชื่นชมที่ความพยายามนะครับ ไม่ใช่แค่ที่ผลลัพธ์อย่างเดียว มีคำเปรียบเทียบอันหนึ่งที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลย มันช่วยให้เราเข้าใจเรื่องความยืดหยุ่นทางใจได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ คือลองถามตัวเองเล่น ๆ ดูนะว่า ถ้าให้เลือกเป็นระหว่างไข่ไก่ กับลูกบอลเด้งดึงเนี่ย เราอยากเป็นอะไร โห ภาพมันชัดมากเลยใช่ไหมครับ คือพอปล่อยลงพื้น เจอกับแรงกระแทกหรือความล้มเหลวเนี่ย ไข่ก็แตกสลายไปเลย แต่ลูกบอลเด้งดึงล่ะ มันใช้แรงกระแทกนั่นแหละ เป็นพลังส่งตัวเองให้เด้งกลับขึ้นมา แถมยังสูงกว่าเดิมอีก เนี่ยแหละครับ คือหัวใจของมันเลย คือการใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียนเพื่อเติบโตให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม เอาละทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างจากสถานการณ์จริงกันบ้างดีกว่า นี่เป็นเรื่องราวจากห้องเรียนของคุณครูต้องนะครับ ครูต้องเจอปัญหาว่านักเรียนประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยหมดไฟไปดื้อๆเลย รู้สึกว่าโครงงานที่ให้ทำมันยากเกินไป แล้วก็พานไม่อยากจะทำต่อแล้ว ผลงานที่ส่งมาก็แบบ ไม่เรียบร้อยไม่เสร็จ สิ่งที่ครูต้องทำต่อนี่สิครับ น่าสนใจมากๆ แทนที่จะไปสั่งงานเพิ่ม หรือไปดุอะไรแบบนั้นนะนะ คุณครูเปลี่ยนโจทย์ใหม่หมดเลย ชวนนักเรียนให้มาสวมบทบาทเป็นนักเขียน เพื่อสร้างหนังสือเล่มพิเศษของตัวเองที่มีแค่เล่มเดียวในโลก พอทำแบบนี้ปุ๊บ มันเกิดเป้าหมายร่วมกันขึ้นมา แล้วก็ยังสร้างบรรยากาศให้เพื่อนๆ ช่วยกันติชมงานกันเองด้วย และนี่คือจุดที่ผมว่ามันพีคสุดเลยนะ คือจากที่เด็กๆเคยถามว่าครูครับ ต้องเขียนกี่บรรทัด ซึ่งมันเป็นคำถามของคนที่ทำไปงานๆให้มันเสร็จๆใช่ไหมครับ กลับกลายเป็นคำถามว่าครูครับ คิดว่ามันสนุกพอหรือยัง โอ้โหคำถามนี้มันแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกเป็นเจ้าของ แล้วก็ความภูมิใจในผลงานของตัวเองแบบเต็มเปี่ยมเลย ผลลัพธ์ที่ได้น่ะหรอครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากๆเลยนะ นักเรียนยอมทำงานกันในช่วงพักกลางวัน คอยดีใจกับความคืบหน้าของเพื่อนๆ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทุกคนรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาด้วยความพยายามจริง ๆ ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นกันไปหมดแล้ว ทั้งคำนิยาม สูตรคำนวณ ไปจนถึงเรื่องราวจริง ๆ ผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราจะมาเรียกชื่อของไอ้เจ้าส่วนผสมลับที่ว่านี้ กันอย่างเป็นทางการสักที สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดตั้งแต่ต้น ในทางจิตวิทยาเขาเรียกสิ่งนี้ว่า grit ครับ grit มันคือการรวมตัวกันที่ทรงพลังสุดๆ ของความหลงใหล และความเพียรพยายาม เพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่มากๆ ในระยะยาวนั่นเอง ทีนี้ก่อนจะจากกันไป เรามาดูกันอีกสักนิดดีกว่าว่า แนวคิดที่มันทรงพลังขนาดนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง แนวคิดเรื่อง grit เนี่ยนะครับมันถูกทำให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างไปทั่วโลกเลย โดยนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าแอนเจล่า ดักเวิร์ธครับ ผ่านงานวิจัยของเธอแล้วก็การเขียนหนังสือที่โอ้โห สร้างแรงบันดาลใจให้คนเป็นล้านๆเลย และนี่ก็คือหนังสือเล่มนั้นครับ Grit: The Power of Passion and Perseverance หรือถ้าเป็นชื่อไทยก็คือ Grit พลังแห่งความหลงใหลและความเพียรพยายาม ซึ่งเล่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหมือนคัมภีร์เลยนะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะศึกษาเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็อยากจะสร้างคุณสมบัตินี้ให้เกิดขึ้นกับตัวเองครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อก็คือ ในเมื่อตอนนี้เรารู้แล้วว่า grit คืออะไร ลองมองย้อนกลับไปในเส้นทางของตัวเองดูสิครับว่า เอ เรามีพลังแห่งความทรหดนี้อยู่กับตัวมากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เราจะสร้างมันให้มีมากขึ้นไปอีกได้ยังไง
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ